การสอนธรรมะเนี่ยผมว่ามันก็เป็นเรื่องดีแหละ มันไม่ใช่ว่าเรื่องไม่ดีหรอก ธรรมะมันทำให้คน รู้สึกว่าสำนึกในบาปบุญคุณโทษ ถ้าเกิดธรรมะมันทำให้ เราไปทำชั่วนั่นก็อย่าสอน สอนให้ไปทำดีก็สอนไปเถอะ แต่เราจะต้องแยกการพูดคุยระหว่างคู่สนทนาเรานะว่าบริบทไหนที่เรากำลังคุยกันอยู่ อย่างของรณรงค์เนี่ย เป็นเด็กวัดมาตั้งแต่ ประถมมั้ง มัธยม ผม เป็นเด็กวัดตั้งแต่ม.ปลาย จนจบทนายก็ยังเป็นเด็กวัดอยู่ ทุกวันนี้ก็ยังไปวัดอยู่ ชีวิตนี่ไม่ได้ห่างจากวัดเลยตั้งแต่เด็ก ทั้งชีวิตนี่เกิน 95% อยู่แต่ในวัด เพราะงั้น เวลาญาติโยมมาพระก็จะแสดงธรรมสอนธรรมก็ฟังผ่านหูก็ทะลุหูซ้ายไป สอนธรรมะมันก็ดีหมดแหละครับ แต่ประเด็นคือเราต้องคุยกับคู่สนทนาเราก่อนว่า ธรรมะฉบับไหนที่เรากำลังจะสอนกัน ถ้าเรากำลังบอกว่าเรากำลังจะสอนธรรมะในพระไตรปิฎกก็เรียนกับคนที่เขาจบปริญญามา พระที่เขาจบประโยค9มาก็ไม่แปลก แต่ถ้าเกิดว่า เราอยากฟังธรรม ที่เป็น พระไตรปิฎกก็แนะนำให้ไปอ่านกันได้ มันก็ไม่ได้ยากอะไรหรอกก็นั่งอ่านไป คืออยากถ้าเราบอกว่าเราอยากได้ธรรมะที่อยู่ในพระไตรปิฎกที่หลังก็ก่อนแสดงธรรม ก่อนแสดงธรรม ญาติโยมที่ฟังธรรมกันทางโซเชียลมีเดียหรือเจ้าตัวเนี่ยอาจจะต้องบอกก่อนว่าธรรมะผมอยู่ในพระไตรปิฎกหน้านั้นหน้านี้เอ้ยมันจะเริ่มคล้ายๆกับกฎหมายมาตรานั้นมาตรานี้เกินไปมั้ง ธรรมะหน้านั้นหน้านี้ เราจะต้องทำไงขนาดนั้นไหม คือเราจะต้องบอกกันตลอดไหมว่าเอ้ยธรรมะที่เราอาจารย์กำลังจะสอนเนี่ยมาจากพระไตรปิฎกฉบับนั้นฉบับนี้ มันก็ดูยึดติดพระไตรปิฎกเป็นหลักนะแต่ว่าหลายคนเขาก็เรียนทางประโยค9มาปริญญา9ประโยค9เขาเรียนมาเขาก็จะมองว่านี่คือที่มั่นทางธรรมของเขา ไม่ผิดหรอก ไม่ผิดหรอกคือนั่นคือเรากำลังคุยว่านิยามธรรมะนิยาม คำว่าพุทธที่เรากำลังคุยกันเนี่ยที่เรากำลังโต้เถียงกันนะว่าใครผิดใครถูกเนี่ย นิยามธรรมะเนี่ยเราเอาอะไรเป็นตัวตัดสินถ้าบอกเราเอาพระไตรปิฎกเป็นตัวตัดสิน อันนี้ทาง ทนายอนันตชัยทางมหาหมีก็พูดถูก พูดถูกตรงที่ว่า บางประเด็น ที่อาจารย์เบียร์ สอนไม่ตรงกับพระไตรปิฎกเดี๋ยวเขาก็ต้องมาเฉลยกันว่าประเด็นไหนตรงไม่ตรงเราอยากรู้เราก็ตามไปแต่รณรงค์ไม่รู้ขนาดนั้นหรอกไม่ได้จบปริญญา9เหมือนเขา แต่ถ้าเกิดเราคุยกันว่าธรรมะที่เราเจอมาจากปัจจัตตังพบเห็นได้ในแต่ละคนเป็นเช่นใด อันเนี้ยเราจะคุยกันได้หรือ สมาธิเป็นอย่างไรการเข้าภาวนาให้มันเป็นสมาธิให้จิตมันเป็นสมาธิเป็นอย่างไร อันนี้เราคุยกันได้ นี่คือสายปฏิบัติส่วนถ้าอยากจะดูเรื่องของ ข้อธรรมะ ว่าเป็นยังไงไปอ่านพระไตรปิฎก ถ้าเราคุยกันอย่างนี้มันก็จะไม่ผิดทั้งคนพูดและคนฟังเราต้องตั้งหัวข้อ topic การสนทนาก่อนว่า พุทธที่เรากำลังคุยเนี่ยเรากำลังคุยถึงพุทธในประเทศหรือพุทธทั่วโลกหรือพุทธในประเทศไหนๆหรือพุทธที่อินเดีย คือแต่ละนิกายของพุทธก็ไม่เหมือนกันเราไปยึดติดว่าพุทธนิกายนี้จะต้องมีพระไตรปิฎกเป็นตัวตั้ง แต่อันนั้นก็ไม่ผิดนะครับพระไตรปิฎกคือคำสอนของพระพุทธเจ้าก็ไม่ผิดนะครับ เพียงแต่ว่าบางความเชื่อคือศาสนาเนี่ยเป็นเรื่องของความเชื่อ ศาสนาเนี่ยเป็นเรื่องของความเชื่อต้องถามก่อนว่าความเชื่อของเขา เขาจะเชื่อแบบไหน เขาจะเชื่อแบบไหนเชื่อตามพระไตรปิฎกก็ไม่ผิดบางคนบอกว่ามันอ่านแล้วมันไม่เข้าใจอ่ะไอประเด็นสำคัญอ่ะ ก่อนที่เราจะ สนทนากันว่าพุทธ เราจะสอนธรรมะเราจะสอนพุทธเราจะสอนพุทธฉบับไหนเราจะสอนพุทธนิกายไหน มันก็ต้องคุยกันให้ชัดมาผมว่ามันไม่ได้ยากหรอก มันไม่ได้ยากหรอก เพราะว่ามันเป็นเรื่องความเชื่อศาสนาเป็นเรื่องความเชื่อ ความเชื่อมันก็มีหลากหลายขณะในศาสนาเดียวกันยังมีหลายนิกายเลย ถ้าเรามีความเชื่อความศรัทธาว่าเราไปทางสายพระไตรปิฎกเราก็ไปทางสายนั้นก็มีพระเขาได้ปริญญาเก้ากันตั้งเยอะแยะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าไม่ได้แบบจะไปทางสายนั้นชอบทางสายอื่นอย่างของผมเนี่ยเป็นคนที่ ไม่ได้ มีปริญญากับเขาหรอกเราไม่ได้ไปศึกษาแบบเป็นกูรูทางศาสนาพุทธขนาดนั้น เราไม่ได้แบบมานั่งอ่านพระไตรปิฎก ขนาดนั้นว่ามันลงรายละเอียดเอาไว้ว่ายังไงภาษาบาลีว่ายังไงเพราะไม่รู้เรื่อง เราก็ฟังจากพระท่านเทศน์ ฟังจากคุณแพรรี่ไพวันเนี่ยที่จบปริญญาเก้าเอาภาษายากๆที่เป็นภาษาที่เราไม่รู้เรื่องเนี่ยมาแปลเป็นภาษาไทยมาพูด แล้วเราไม่เราเนี่ยที่เราไม่รู้เรื่องของ ภาษาบาลีเข้าใจไปด้วยคือหลังจากนั้นเนี่ยนะครับ เราก็เลือกเอาว่าเราชอบแบบไหนคือบางทีอ่ะพระไตรปิฎกตั้งอยู่อย่างเงี้ย สุดท้ายก็จะไม่ได้ดูพุทธเลย คือพระไตรปิฎกนั้นหนามากอ่ะ ขนาดให้เป็นฉบับย่อก็ยังขนาดเนี้ย ฉบับเยาวชนก็ประมาณไซส์เนี้ยคือผมก็อ่านพวกฉบับที่เขาแปลกันมาแล้วจะไปนั่งอ่านภาษาบาลีไม่รู้เรื่องละ สุดท้ายพอมันเยอะจัด บางคนก็ไม่อ่าน บางคนก็เลือกไม่อ่านเลยสุดท้ายก็เลยไม่ได้ศึกษา พระพุทธศาสนาเลยไม่ว่าจะความเชื่อสายไหนแต่พอมันมีฆราวาส เอาพระไตรปิฎกมาปรับปรุงเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ปรับปรุงวิธีการนำเสนอใหม่ก็คือพระไตรปิฎกเล่มเดิมแต่นำเสนอใหม่ซึ่งมันอาจจะมีบางส่วนที่มันไม่ตรงกับพระไตรปิฎกบ้าง ถ้าในมุมของคนที่ยึดพระไตรปิฎกเป็นที่ตั้งก็ต้องถือว่าผิด คนที่มาสอนแล้วไม่ตรงพระไตรปิฎกก็ต้องถือว่าผิดถ้าเขาอ้างอิงพระไตรปิฎกแล้วเขาสอนผิดจากหลักพระไตรปิฎก ก็ต้องถือว่าเขาผิดแต่ถ้าเขากำลังสอนแล้วเขาบอกว่าอันเนี้ยพระไตรปิฎกว่าอย่างนี้นะแต่ว่าในทางธรรมที่เขาศึกษามาเขาเข้าใจว่าอย่างนี้แล้วเขาก็สอน เขาก็อธิบายตามความเข้าใจเขา แล้วปรากฏคนฟังและลื่นหู คนฟังและลื่นหู เสร็จปุ๊บก็อาจจะอยากค้นคว้าต่ออาจจะอยากไปบวชเป็นพระหรืออยากจะอ่านพระไตรปิฎกฉบับเต็มต่อ มันก็เป็นไปได้ คือถ้ามันมีคนเผยแพร่ขึ้นมา แล้วเราไปอ่านเราไปดูต่อ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ อย่างของผมเนี่ย คือถ้าถามให้ผมไปนั่งอ่านพระไตรปิฎก ไปนั่งอ่าน ไปนั่งสวดปาฏิโมกข์อ่ะ ศีล227ของพระภิกษุสงฆ์ ผมหนีครับ ผมหนีไม่ใช่แนวผมฮะ นอกจากว่าท่านจะสั่งให้ไปนั่งอ่านถึงจะไปอ่านหมายถึงว่าครูบาอาจารย์บอกให้ไปนั่งศึกษาถึงจะไป เพราะปกติก็หนีอยู่แล้วครับการจะเข้าวัดได้ มันก็ไม่ได้ง่ายนะ การจะเข้าวัดได้เนี่ยเข้าวัดไปเพื่อให้จิตใจ อยู่ในศีลในธรรมเพราะมันจิตใจมันอยู่ภายในไม่ได้อยู่ภายนอกมันไม่ได้สามารถพูดได้ว่าเราเป็นคนดีเสร็จปุ๊บเราจะเป็นคนดีกันทุกคนถ้ามันทำอย่างนั้นได้โลกนี้ก็คงไม่ต้องมีกฎหมายอ่ะ ทีนี้ประเด็นเนี่ยที่เราจะคุยกันเนี่ยเรื่องของพุทธเนี่ยอย่างของผมเนี่ยเวลาผมคุยเรื่องของพุทธ แล้วเขาสอนแล้วเขาคนคู่สนทนาผมเนี่ยเป็นพวกพระไตรปิฎกเคลื่อนที่แล้วคุยกับผมเรื่อง พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้อย่างนู้นอย่างนี้อ่ะเขาก็ไม่ได้ผิดนะแต่ผมก็จะบอกว่ามันก็ใช่นะ แต่ว่าสิ่งที่ผมแสวงหา คือการเข้าถึง ไม่ใช่การฟังไม่ใช่การดู แต่การเข้าถึงว่าธรรมะของพระพุทธเจ้าน่ะเป็นยังไง ต้องใช้อะไรในการเข้าไปดูธรรมะของพระพุทธเจ้า ท่านบอกว่าศีลสมาธิ ภาวนา ศีล5ศีล8ศีล227ศีล10สมาธิ นั่งสมาธิกำหนดจิต จิตมีความมุ่งมั่น เอาจิตที่มีความมุ่งมั่นกลับมาย้อนดูตัวเอง เราทำกันแค่เนี้ย ส่วนว่าเราย้อนดูตัวเองย้อนดูแบบไหนเราก็ไปดูจากพระไตรปิฎกว่าพระพุทธเจ้าให้เราไปพิจารณาอะไร นั่นคือเราเอามาเราอยากเข้าถึงเราก็ต้องไปดูก็ท่านบอกว่าต้องนั่งสมาธิเข้าไปดู คือถ้าไม่ได้สมาธินั่งอ่านพระไตรปิฎกไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะก็คงเห็นในตำราแหละ แต่ถ้านั่งสมาธิเข้าไปดูจะเห็นตัวเอง แต่ที่พอมันเป็นเรื่องการเห็นด้วยปัจจตัง มันจะเอาไปสอนมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายมันก็จะกลายเป็นโอ้อวดอุตริ บางคนก็ออกมาโต้เถียงเห็นไหมครับว่าอาจารย์เบียร์สอนมาน่ะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องสมาธิเท่าไหร่เลยเป็นการสอนหลักธรรมคำสอน ก็ที่พูดมาแต่ละคนแต่ละองค์ แต่ละความเห็นน่ะ ก็เป็นมุมมองของพุทธในมุมของเขาว่าเขามองพุทธจากตัวเขามายังไงเขาก็สะท้อนแบบนั้นมาเราจะไปบอกว่าอันนี้ผิด อันนี้ถูก ถามว่ามองได้ไหมถ้ามองในมุมที่ถือพระไตรปิฎกอยู่อันไหนที่มันต่างจากพระไตรปิฎกมันผิดมันก็ถูก แต่ถ้ามองในมุมของคนที่เขาแสวงหาความเป็นพุทธ เขาไปนั่ง ถือศีล สมาธิภาวนา เขาอาจจะไม่มาดูพระไตรปิฎกทั้งเล่มก็ได้อาจจะดูแค่บางส่วน แล้วเขาก็อยู่กับสมาธิกับการภาวนา ก็ไปอีกแนวหนึ่งแต่ก็ถามว่าพุทธไหมก็พุทธเหมือนกัน ก็พุทธเหมือนกัน แต่เป็นพุทธในมุมของเขาที่เขาแสวงหาธรรมะ แสวงหาความสบายใจของจิตแสวงหาการวางอารมณ์ของจิต ก็เป็นอีกแนวหนึ่ง และเราจะบอกว่าอันไหนถูกอันไหนผิดมันคือความเชื่อทางศาสนาที่เราบังคับกันไม่ได้ แต่ทุกคนที่ออกมาพูดเนี่ย ตั้งใจให้ ประชาชนเนี่ยเข้าถึงธรรมะนั่นแหละแต่ธรรมะที่เราเห็นกันน่ะ เราสัมผัสกันน่ะมันเป็นธรรมะ ในมุมไหนล่ะ ตามความเชื่อไหนในธรรมะถ้าเอาตามพระไตรปิฎกเลยถ้าเรา มันก็มีคนพูดอยู่ว่าเอาถ้าเอาแต่ศึกษาแล้วมันจะไปถึงพระนิพพานได้ไหมเพราะบางคนบอกว่าเขาตั้งมั่นจะไปพระนิพพาน นั่งศีลสมาธิภาวนาก็ตั้งจิต รวมเป็นสมาธิพิจารณาธาตุขันธ์เพื่อให้สามารถไปพระนิพพาน อีกกลุ่มหนึ่งก็ เอาพระไตรปิฎกเป็นตัวตั้ง ในการสอนธรรม เพราะงั้นมันก็จะมีอยู่หลายคน เวลาผมคุยเรื่องธรรมะกันกับเพื่อนๆอันนั้นกฎหมาย มันดูเจตนา อันนี้เรากำลังพูดถึงความเชื่อที่เป็นศาสนา